สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับแฟ้มคดีจากเรื่องโคนันในวันนี้นะครับผมขอนำเสนอคดีฆาตกรรมบริษัทเงินกู้ครับผมซึ่งพอมีคำว่าเงินกู้อยู่ในคดีของโคนันนะครับแน่นอนว่ามันจะต้องมีเรื่องของหนี้อะไรบางอย่างที่มาเกี่ยวข้องกับการฆาตกรรมเป็นแน่แท้ครับไปกู้เงินเข้ามาแล้วเกิดอะไรขึ้นใช้เงินไม่ได้แล้วไอ้คนกู้นั้นโดนฆ่าหรือเปล่าหรือกระทั่งว่าไอ้คนที่กู้ไปไม่มีปัญญาชดใช้และก็โดนเจ้าหนี้ที่เป็นบริษัทเล่นงานอะไรบางอย่างแล้วก็กลับไปล้างแค้นหรือเปล่านะครับที่จริงเนี่ยพอเห็นคอนเซปต์ของโคนันนะครับก็พอจะคาดเดาได้เลยเนาะว่าพอมีเรื่องของคดีฆาตกรรมเงินกู้แบบเนี้ยมันก็น่าจะไปทรงนั้นนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นใน episode ที่ 77 นี้จะมีอะไรให้เราได้พูดคุยกันบ้างก่อนอื่นนะครับผมก็เปิดมากับคดีนี้นะครับด้วยการที่ว่าโคนันกับโมริเนี่ยเขาไปเล่นไพ่นกกระจอกซึ่งก็เป็นบริเวณที่อยู่ไม่ห่างไกลจากบ้านมากนะครับก็เดินทางมาเล่นกันได้สบายๆนะซึ่งก็เล่นกันไปตามแก๊งนะครับโดยที่บอกว่าไพ่นกกระจอกเนี่ยอาจจะไม่ใช่การพนันซะทีเดียวนะครับก็เป็นคล้ายๆบอร์ดเกมบ้านเราในสมัยนี้แหละเนาะก็มานั่งล้อมวงเล่นกันแล้วก็การเล่นไพ่นกกระจอกมันไม่เหมือนกับการเล่นการ์ดยูกิอะไรพวกนี้เนาะที่ว่าเล่นกัน2คนก็พอนะไพ่นกกระจอกเนี่ยโดยมาตรฐานก็คือผู้เล่นต้องมี4คนนะครับแล้วโมริก็เล่นกับคนที่แบบคุ้นหน้าคุ้นตากันก็จะมี member มานั่งล้อมวงกันเล่นนู่นนี่นะครับโดยที่ว่าเล่นกันไปเล่นกันไปปุ๊บเนี่ยต้องบอกเลยว่าโมริถือว่ามาได้สวยเลยครับซึ่งการมาได้สวยของโมริก็คือเล่นแบบชนะเนาะโดยที่ว่าต้องยกเครดิตให้กับโคนันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับและคราวนี้เนี่ยก็จะมีคุณคนหนึ่งที่เขาขอตัวกลับไปก่อนนะครับชื่อคุณโอคาโนะพอคุณโอคาโนะกลับไปเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้มันขาดคนนึงและคราวนี้ ขาดคนนึงเอาใครมาเติมดีว่า นึกออกแล้วขณะนั้นก็นึกถึงคุณคนนึงที่มีชื่อว่าคุณฮิดะครับคุณฮิดะนะครับเขาก็จะเป็นประธานด้วยแล้วก็เป็นผู้จัดการของบริษัทเงินกู้ที่อยู่ใกล้ๆนี้เองครับคือหันไปเนี่ยคือเห็นเลยว่าสำนักงานของเขาอยู่ตรงนั้นใช่ไหมซึ่งบอกเลยว่าคุณฮิดะนี่คือเซียนไพ่นกกระจอกเลยนะจะบอกให้แล้วทีนี้เรามีเหตุผลอะไรที่จะไม่ตามเขาก็โทรไปเลยครับผมคือตอนนั้นเราก็จะเห็นว่าคุณฮิดะนะครับเขาก็ทำงานอยู่กับบริษัทของเขาเขาก็นั่งนับเงินอยู่ครับผมโอ้โหจังหวะนับคือแบบโอ้วันนี้นับได้10ล้านแล้วนั่นเนี่ยนะ10ล้านเยนก็ประมาณเท่าไหร่วะช่วงนี้ประมาณ2ล้านถึง3ล้านบาทโดยประมาณนะครับแหมแบ่งให้ผมสัก 200,000 ได้ไหมครับพี่นะซึ่งก็นับเงินไปเพลินๆนะครับโดยที่ว่าอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมของคนที่แบบชอบเงินรักเงินทำงานบริษัทการเงินมันก็ต้องมีความคลั่งกับเงินประมาณนี้นะครับและทีนี้พอทางฝั่งของพวกโมริเขามีการโทรมาหาคุณฮิดะปุ๊บว่าพวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่นะคุณฮิดะแล้วได้ยินเสียงแกร็บนะครับผมเสียงแกร็บมันก็คือว่าเวลาที่เล่นไพ่นกกระจอกแล้วก็จะ end game นะครับมันจะมีช่วงที่ว่าต้องเผยไพ่แล้วก็เราเกมด้วยจังหวะแบบนี้นะก็จะมีเสียงแกร็บตรงนั้นดังมาปุ๊บคุณฮิดะคือแบบตาลุกวาวเลยครับผมอ๋อเล่นไพ่นกกระจอกกันอยู่สินะเดี๋ยวผมตามไปในขณะที่บอกกำลังจะไปนะครับผมก็จะมีแบบเสียงลนลานอะไรบางอย่างจากคุณฮิดะนะและเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมขอวางสายก่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะไปใน30นาทีนะครับอ่ะก็รอกันไปโดยที่ว่าระหว่างนี้เนี่ย30นาทีมันจะว่างโต๊ะหนึ่งใช่ไหมครับโคนันก็อาสาเลยว่าเดี๋ยวผมเล่นแทนไว้ก่อนก็แล้วกันนะซึ่งขณะที่โคนันกำลังจะเล่นแทนนะครับผม รันก็โผล่มานะครับแล้วก็บอกว่าโคนันคุงกลับบ้านช้าแบบนี้ได้ยังไงอ่ะโอ้โหเป็นห่วงแทบแย่เลยเนี่ยอ่ะและรันก็ตามมาซึ่งรันเนี่ยไม่ต้องอะไรซับซ้อนครับผมกะว่ามาตามตัวโคนันกลับบ้านและคราวนี้เนี่ยพวกผู้ใหญ่ก็จะมีการแนะนำว่ารันจังไม่ลองมาเล่นกันซะหน่อยเหรอแน่นอนครับด้วยความเด็ดเดี่ยวของรันเนาะรันก็จะหันมาแล้วก็บอกว่าไม่เอาค่ะสถานที่ที่มีแต่ผู้ใหญ่คนแก่มาเล่นนู่นเล่นนี่กันแบบเนี้ยไม่เอาด้วยค่ะจบข่าวนะคะไปโคนันคุงกลับบ้านภาพตัดมาอีกทีหนึ่งปุ๊บรันกลายเป็นผู้ชนะของโต๊ะนั้นไปเลยครับคือรันเนี่ยถ้าเกิดว่าใครดูโคนันในระยะยาวมันจะมีการเล่าประมาณหนึ่งครับผมว่ารันเนี่ยเวลาเขาเล่นเกมอะไรพวกนี้นะที่มันต้องใช้ดวงโคนันก็มักจะพูดเนี่ยว่าโอ้โหยายรันเป็นคนที่แบบดวงดีมากๆอะไรอย่างนี้นะและไอการเล่นเกมแบบนี้นะครับมันก็ต้องใช้ดวงประมาณหนึ่งเนาะและคราวนี้พอรันเล่นไปชนะไปปุ๊บเนี่ยเอ้าหารู้ไหมกันเลยว่าเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าคุณฮิดะจะมาภายใน30นาทีนี่หว่าแล้วทำไมตอนนี้โอ้โหจะ2ชั่วโมงแล้วทำไมยังไม่มาวะหรือเกิดอะไรขึ้นและทีนี้นะครับก็จะมีคุณฮาเซกาวะนะครับที่เขาก็นั่งเล่นอยู่ด้วยกันนี่แหละเขาเป็นคนโทรไปหาคุณฮิดะเมื่อกี้นะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยตอนที่โทรศัพท์แล้วก็บอกว่า30นาทีจะมาเหมือนตอนนั้นเขาทำเสียงอะไรหล่นๆด้วยนะแล้วคราวนี้พวกโมริก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าโดนปล้นหรืออะไรนะและทีนี้ก็เลยต้องรีบไปกันที่สำนักงานของคุณฮิดะครับมาที่บริษัทฮิดะเงินกู้ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับก็มาออกันหน้าออฟฟิศแล้วทีนี้ก็มีผู้ชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาครับผู้ชายคนนั้นมีชื่อว่ามินามิซาวะฮิซาโยชิครับผมซึ่งคุณมินามิซาวะนี้นะครับเขาก็เป็นพนักงานที่ว่าเนี่ยตอนนี้ก็คือกลับมาที่ออฟฟิศกลับมาแล้วก็เห็นพวกโมริมายืนออหน้าออฟฟิศก็งงไงและทีนี้ก็มีการแจ้งว่าพวกเราเนี่ยติดต่อเจ้านายของคุณเมื่อประมาณ2ชั่วโมงที่แล้วแล้วเขาก็ขาดการติดต่อไปเลยก็เป็นห่วงไงเลยต้องรีบมาดูสถานที่กันสักหน่อยนึงซึ่งคุณมินามิซาวะก็ไม่ได้เอะใจอะไรมากมายเนาะก็เอาพวกคุณมาหาเจ้านายผมเขาก็ไขประตูออฟฟิศเปิดกรึกเข้ามาครับผมพอเปิดเสร็จแล้วเนี่ยพวกโมริก็สงสัยนะครับว่าเอ้าแล้วจะว่าไปนี่มัน3ทุ่มแล้วเนี่ยปกติน่าจะกลับบ้านแล้วไม่ใช่เหรอนะก็ถามไปเฉยๆนะครับแล้วคุณมินามิซาวะเนี่ยเขาก็จะบอกว่าโอ้พอดีผมลืมโทรศัพท์ไว้ครับพอเข้ามาในออฟฟิศปุ๊บเขาก็ไปหยิบโทรศัพท์มาในทันใดเลยครับผมซึ่งพอหยิบโทรศัพท์เสร็จแล้วก็ไม่ได้กลับเลยทันทีนะครับก็สังเกตว่ามันก็มีไฟเปิดนู่นเปิดนี่นะทางคุณฮิดะก็น่าจะยังอยู่ที่ออฟฟิศซึ่งตอนนั้นไปที่ห้องส่วนตัวของคุณฮิดะนะครับและคราวนี้ก็เปิดไม่ออกครับคือต้องถามคุณมินามิซาวะแหละว่าอันนี้มีกุญแจสำรองหรือเปล่าครับซึ่งห้องนี้มันเป็นห้องที่มีตู้เซฟด้วยนะครับแล้วก็เป็นห้องที่แบบใช้น้ำเงินอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกลูกน้องต่างๆในออฟฟิศก็จะไม่มีใครที่แบบมีกุญแจสำรองของห้องนี้เลยครับเรียกว่าเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินอย่างเงี้ยไม่มีทางเข้าไปได้นอกจากที่โมริจะทำครับผมคือการพังประตูเข้าไปเลยครับพอพังประตูเข้าไปเสร็จเปรี้ยงเข้าให้นะครับก็พบว่าคุณฮิดะกลายเป็นศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับซึ่งก็ตายคาที่แล้วก็มีกองเงินกองอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นปุ๊บก็ต้องรีบตามตำรวจกันมานะครับผมโดยที่ว่าพอพวกตำรวจมาก็ต้องมีการแบบสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของเวลาซิว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นดูจากกล้องวงจรปิดประกอบไปด้วยนะครับก็จะมีซีนที่ว่าพวกพนักงานเขาก็ออกจากออฟฟิศไปใช่ไหม และคราวนี้คุณฮิดะก็มาล็อกประตูนะพอมาล็อกประตูปุ๊บก็จะมีช่วงที่คุณฮาเซกาวะนะครับที่เล่นไพ่นกกระจอกอยู่กับโมริแล้วก็โทรมาชวนคุณฮิดะนี่แหละคือโทรมาตามตอนนั้นเนี่ยที่จริงแล้วประมาณทุ่มครึ่งเขาควรจะออกมาตามนัดได้แล้วแหละแต่ว่าอันนี้ก็ไม่เห็นออกมาสักทีหนึ่งนะครับแล้วก็ภาพตัดมาเลยช่วง3 ทุ่มที่ว่าพวกโมริเขาก็มาตามคุณฮิดะที่ออฟฟิศแห่งนี้นั่นแหละครับซึ่งนอกเหนือจากนั้นแล้วก็มีพนักงานออฟฟิศทั้ง3คนที่ออกไปก่อนใช่ไหมแล้วโชคดีเลยว่าเอาพนักงานที่ออกไปในระยะเวลานั้นใกล้ๆกันเนี่ยมาที่ออฟฟิศกันอีกทีหนึ่งนะครับก็เรียกตัวกันมาเนาะคนนี้ก็จะมีชื่อว่าคุณฟูจิอิทาคาโกะครับฟูจิอิทาคาโกะนะครับก็เป็นพนักงานหญิงนะครับเป็นพนักงานของบริษัทนี้แล้วก็มีอีกคนหนึ่งชื่อว่าคุณอิอิโนะฮิโรชิครับผมซึ่งก็ตามตัวกันมาตอนนี้มีพนักงาน3คนยืนจังหน้าอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้ได้ข้อสรุปแล้วว่าคุณฮิดะเนี้ยเขาโดนยาพิษไซยาไนด์ฆ่าตายครับซึ่งยาพิษไซยาไนด์เนี่ยครับการฆาตกรรมด้วยวิธีการแบบนี้แน่นอนว่ามันก็จะต้องอยู่ในช่วงระยะเวลา1ทุ่มถึง3ทุ่มในจังหวะที่ไม่เห็นตัวคุณฮิดะตรงนั้นเลยเนาะโดยที่ว่าตรงนี้มีปฏิกิริยาของพนักงานเสริมเข้ามาให้ด้วยนะครับคือแบบคุณอีโนะก็ตกใจคุณผู้จัดการตายแล้วแบบนี้เหรอเนี่ยคือก็ตกใจนั่นแหละที่เจ้านายตายนะครับแต่ทีนี้อีกคนหนึ่งครับผมคุณฟูจิอินะครับก็จะมีการพูดว่าโอ้เจ้าปีศาจหน้าเลือดตัวนั้นตายไปแล้วก็ถือว่าถึงคราวตกอับของเขาเหมือนกันแล้วสินะเนี่ยซึ่งพูดจาแบบไร้เยื่อใยแบบสุดๆนะครับแสดงว่าเขาเนี่ยไม่ได้รักเจ้านายของเขาแม้แต่นิดเดียวเลยเนี่ยซึ่งพอบอกอย่างนี้ไปแล้วนะครับก็จะมีช่วงที่ว่าโคนันหันไปเห็นคุณมินามิซาวะที่เขากำลังกัดเล็บอยู่ซึ่งอีการกัดเล็บเนี่ยนะครับมันก็โยงได้นะว่าเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผู้จัดการเขาเอาพิษเข้าร่างกายด้วยการที่ว่าน่าจะมีพิษติดอยู่ที่นิ้วแล้วมันจะต้องมีนิสัยอะไรบางอย่างป่ะตรงนี้ก็ถามเลยนะครับว่าผู้จัดการเขามีนิสัยอะไรแบบเป็นภาพจำหรือเปล่าครับพอถามปุ๊บคุณมินามิซาวะอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าเขามีนิสัยชอบแบบคลี่เงินออกมาเป็นรูปพัดหน้าแล้วก็ใช้นิ้วโป้งในการแตะนับเงินอะไรแบบนี้นะพอรู้แล้วว่าพิษไซยาไนด์น่าจะติดอยู่ที่นิ้วโป้งนะครับแล้วมันติดอยู่ที่ธนบัตรด้วยโมริก็เลยหันไปถามเลยว่าใครเป็นคนเอาเงินชุดนี้มาให้กับคุณฮิดะหนอซึ่งก็เป็นคุณอิอิโนะก็บอกว่าผมเอาเงินมาให้จริงๆแต่ว่าผมไม่ได้ทำอะไรกับเงินให้ติดพิษเลยนะครับซึ่งพนักงานพิสูจน์หลักฐานเขาก็จะมาบอกกับโมรินะครับว่าก็เจอพิษที่นิ้วโป้งกับที่ธนบัตรจริงๆครับแต่ดูปฏิกิริยาพิษแล้วเนี่ยที่มันติดอยู่กับธนบัตรเนาะมันเป็นพิษที่จากนิ้วโป้งไปติดเงินมากกว่าที่จะเป็นจากเงินมาติดนิ้วโป้งครับคุณโมริซึ่งโมริที่หน้าแตกก็หันไปหาพนักงานพิสูจน์หลักฐานทันทีนะครับว่าเช็คดีแล้วใช่ไหมซึ่งตัวนี้ปัดตกไปนะครับคุณอิอิโนะก็น่าจะรอดเลยใช่ไหมแล้วก็จะมีการพูดถึงกาแฟที่คุณฟูจิอิเขาก็มีการเอามาให้ท่านประธานด้วยซึ่งตัวนี้โมริก็กู้หน้าใหม่ครับผมงั้นคนร้ายก็เป็นคุณนั่นแหละคุณฟูจิอิทาคาโกะคุณเอาพิษใส่เข้าไปในกาแฟแล้วก็เอามาให้คุณผู้จัดการดื่มใช่ไหมแล้วเสร็จปุ๊บพนักงานพิสูจน์หลักฐานก็จะหันมาหาโมริอีกนะครับว่า ในกาแฟไม่มีปฏิกิริยาพิษเลยครับคุณโมริโมริก็หน้าแตกเป็นรอบที่2นะครับผมซึ่งตัวเนี้ยโมริต้องใจเย็นนิดนึงนะสงบสงบแล้วก็ฟังก่อนว่าคุณตำรวจเนี่ยเขาเจอปฏิกิริยาพิษตรงไหนอะไรยังไงบ้างคืออย่างที่หนึ่งเลยก็คือว่าพิษเนี่ยติดอยู่ที่นิ้วโป้งเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วสันนิษฐานว่าอยู่ที่นิ้วโป้งใช่ไหมแล้วระหว่างนับเงินเนี่ยอาจจะมีจังหวะที่ว่านิ้วโป้งไปสัมผัสกับเงินมันก็เลยมีพิษ2จุดนี้ เสร็จปุ๊บพิษอีกจุดหนึ่งที่ไปติดก็คือตรงประตูครับตรงประตูนะครับจะมีส่วนที่เป็นลูกบิดนะครับแล้วก็จะมีส่วนที่ล็อกประตูซึ่งก็ตรงนี้แหละมีพิษอยู่แล้วจากที่คุณฮาเซกาวะมีการโทรมาแล้วก็บอกว่าคุณฮิดะดูรีบๆในจังหวะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นพิษที่ติดอยู่กับโทรศัพท์ของคุณมินามิซาวะหรือเปล่านะตรงนี้กำลังครุ่นคิดกันอยู่นะครับก็ เดี๋ยวก่อนคุณฟูจิอิหายไปไหนวะเนี่ยคุณผู้หญิงคนนั้นนะครับซึ่งตัวนี้คุณฟูจิอิเขาก็บอกว่าเขาอยู่ตรงที่เป็นเหมือนห้องพักชงกาแฟอะไรแบบนี้นะครับก็จะเห็นว่าคุณฟูจิอิเนี่ยเขากำลังแบบชงชาอยู่นะครับกาลเทศะมีอยู่จริงนะครับซึ่งชงชาอยู่ปุ๊บสารวัตรก็เริ่มฉุนแล้วว่าพวกคุณเป็นผู้ต้องสงสัยกรุณาอยู่ในที่เกิดเหตุแล้วก็อยู่ในสายตาของพวกตำรวจด้วยครับซึ่งก็โอเคชงชาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแล้วสารวัตรก็จะถามเผื่อไว้นะครับว่าคุณได้ไปสัมผัสไปจับอะไรที่มันนอกเหนือจากไอ้ที่กาต้มน้ำอะไรพวกนี้หรือเปล่าเนี่ยคุณฟูจิก็บอกว่าอ๋อเมื่อกี้มีเข้าห้องน้ำแวบนึงค่ะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคุณฟูจิเขาก็สูบบุหรี่ของเขาใช่ไหมพอสูบบุหรี่เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีขี้บุหรี่ตกลงไปบนพื้นบ้างโมริก็เริ่มฉุนตามสารวัตรแล้วครับบอกว่าคุณอย่าทำขี้บุหรี่ตกในที่เกิดเหตุสิครับเดี๋ยวการสืบสวนมันจะมีปัญหาโอเค ซึ่งตัวนี้นะครับด้วยมารยาทที่ดีเขาก็ทิ้งบุหรี่ลงพื้นเลยนะครับแล้วก็ใช้เท้าเหยียบบุหรี่ให้บุหรี่ดับแล้วก็เดินมาพ่นควันให้กับโมริเขาสักฟอดหนึ่งนะครับก็แค่นี้พอใจไหมคะคุณนักสืบขาโดยที่ว่าคนนึงก็มาชงชาตามใจชอบนะครับอีกคนนึงก็ไปเข้าห้องน้ำและอย่างคุณอีโนเองเขาบอกว่าเขาก็ไปแบบเปิดคอมมานิดนึงนะครับคุณตำรวจขอโทษทีนะซึ่งตรงนี้แหละครับมันก็เลยบันดาลโทสะให้กับโมริแล้วก็ทั้งสารวัตรเมงูเระขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะซึ่งพอเห็นว่าคุณมินามิซาวะมีการเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วด้วยเนี่ยก็จะโมโหขั้นสุดแล้วนะครับว่าพวกคุณ3คนเป็นผู้ต้องสงสัยนะเฟ้ยอย่าไปนู่นไปนี่ตามใจชอบจะได้ไหมและทีนี้นะครับก็ต้องมีการสืบในส่วนอื่นของออฟฟิศกันเพิ่มเติมซิปรากฏว่าไปเจอตรงบริเวณคอมที่มันแบบมีการเปิดขึ้นมานะครับตรงนี้อีโนะเขาก็เห็นเลยว่าเอ้าชิบหายคอมกู คุณตำรวจครับอย่าไปจับนู่นจับนี่เองสิครับเดี๋ยวผมจัดการเองเดี๋ยวผมปิดเครื่องเองแล้วตรงนี้นะครับก็จะเริ่มเป็นการเปิดปมแล้วแหละว่าไอ้พนักงานทั้ง3คนนี้มีอะไรกับท่านประธานหรือเปล่าถ้าเกิดว่าจะฆ่าท่านประธานแล้วเนี่ยมีแรงจูงใจอะไรบางอย่างหรือเปล่าซึ่งอย่างคุณฟูจิก็จะบอกเลยนะครับว่าคุณอีโนะเนี่ยมีหลักฐานอะไรบางอย่างที่เป็นการยักยอกเงินของบริษัทแล้วตรงนี้มินามิซาวะก็จะผสมโรงให้เลยนะครับว่าอ๋ออย่างนี้นี่เองแกรู้ใช่ไหมว่าผู้จัดการนั้นรู้ความลับของแกแล้วแกก็เลยตัดสินใจฆ่าผู้จัดการแบบนี้ซึ่งโยนไปซึ่งพอโยนใส่อีโนะแบบนี้ปุ๊บนะครับอีโนะก็บอกว่าเฮ้ยไม่ได้ฉันคนเดียวไม่ได้คุณมินามิซาวะเองก็มีประเด็นไม่ใช่เหรอที่บอกว่าเนี่ยไปดีลกับลูกค้ารายใหญ่แล้วก็โดนลูกค้ารายใหญ่หนีหนี้มาแล้วผู้จัดการก็จะโบยให้เป็นความผิดที่มันแบกติดตัวคุณมินามิซาวะไปแบบนี้ซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้คุณมินามิซาวะแค้นแล้วก็อยากจะฆ่าผู้จัดการด้วยเหมือนกันหรือเปล่าตรงนี้2คนแล้วนะครับอีกสักคนนึงไหมที่อาจจะฆ่าผู้จัดการก็ได้นั่นก็คือคุณฟูจิอินั่นเองครับคุณฟูจิอิเนี่ยเขาก็จะเคยมีการพูดอยู่เสมอแค่นั้นเองครับว่าเนี่ยไอปีศาจหน้าเลือดแบบนั้นรีบๆไปตายซะก็ดีนะก็จะมีการพูดแค่ประมาณนี้กับผู้จัดการนะครับยังไม่ได้แบบมีประเด็นเชิงลึกอะไรมากกว่านี้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงแรงจูงใจคุณฟูจิก็อาจจะน้อยสุดในมุมมองของผมนะประมาณว่ากูอยากให้มึงตายแต่กูจะฆ่ามึงหรือเปล่าก็ยังไม่มีเหตุผลชัดเจนตรงนี้โดยตรงนี้ก็ต้องมีการเช็คอุปกรณ์ของทั้ง3คนบ้างแล้วล่ะครับว่าอุปกรณ์ของทั้ง3คนที่เขาพกมามีอะไรแล้วก็ น่าจะมีปฏิกิริยาพิษอะไรยังไงหรือเปล่าก็ต้องกลับมาที่เป็นสัมภาระของทั้ง3คนได้ไหมเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยดูแล้วจะไม่ได้มีอะไรที่มันติดพิษนอกจากสถานที่ที่บอกเมื่อกี้นะครับแล้วทีนี้พอมาเช็คของกันทีละคนปุ๊บคุณมินามิซาวะมีอะไรบ้างนะครับมีกระเป๋าตังค์นาฬิกากุญแจห้องตัวเองมีสมุดตารางงานมีบัตรรถโดยสารมีผ้าเช็ดหน้าใช่ไหมแล้วของฝั่งคุณฟูจิก็จะมีบุหรี่มีไฟแช็กมีกุญแจห้องตัวเองมีสมุดไดอารี่มีผ้าเช็ดหน้าแล้วคุณอีโน่ล่ะครับมีอะไรบ้างก็มีนาฬิกามีกุญแจห้องตัวเองมีสมุดตารางงานมีผ้าเช็ดหน้าอะไรแบบนี้เนาะคือมีอะไรก็ตามมันเป็นของส่วนตัวที่ก็แล้วแต่กันไปแต่ทีนี้ที่น่าสนใจก็คือว่าตอนที่ตรวจสัมภาระของทั้ง3คนนี้นะครับมันมีจุดเชื่อมอย่างหนึ่งก็คือว่าผ้าเช็ดหน้าของแต่ละคนเนี่ยคือแบบเปียกกันหมดเปียกชื้นกันหมดตัวนี้เป็นเพราะว่า confirm แล้วว่าทั้ง3คนนี้ก็เข้าห้องน้ำมาไงแล้วทีนี้ของคุณอีอิโนะนะครับก็อาจจะเปียกเยอะกว่าคนอื่นหน่อยเป็นเพราะว่าอะไรเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะนะครับแล้วทีนี้การเช็คอุปกรณ์ทั้งหมดของทั้ง3คนที่เอาออกมานี้นะครับก็ไม่พบปฏิกิริยาพิษแต่อย่างใดเลยครับโดยขณะที่อยู่ตรงนี้แล้วนะครับโคนันก็จะไปสังเกตจุดหนึ่งของคนร้ายนะที่บอกว่าเอ๊ะทำไมมันดูเหมือนมีอะไรที่ผิดแปลกไปจากตอนแรกที่เห็นนะซึ่งอันนี้ต้องถามคนดูครับผมตอนแรกผมดูผมไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมจะไม่รู้สึกถึงความแปลกที่โคนันเขาเห็นจากทั้ง3คนนี้นะแต่ใดๆก็ตามแล้วตอนนี้โคนันเองก็ขอไปดูในห้องน้ำนิดนึงดิในห้องน้ำที่โคนันเข้าไปนะครับก็คือทั้ง3คนเมื่อกี้เขาเข้าห้องน้ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะมีอะไรที่เป็นเบาะแสอยู่ในห้องน้ำนี้ก็ได้แล้วพอเข้าไปในห้องน้ำปุ๊บนะครับก็จะเห็นว่ามีสารฟอกขาวอันนึงซึ่งสารฟอกขาวนี้นะครับแน่นอนว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่ใช้ในการล้างพิษของไซยาไนด์ที่ไปติดอยู่ที่สักที่หนึ่งนะแล้วจากที่ทบทวนกันตรงนี้มันจะต้องมีสิ่งสิ่งหนึ่งแน่นอนที่จะบังคับให้คุณฮิดะนั้นไปสัมผัสจุดที่โดนพิษเป็นการสัมผัสในเชิงของการบังคับได้เหมือนกับมีเวทมนต์เลยนั่นเองครับซึ่งอันนั้นเป็นอะไรโคนันเขารู้แล้วครับเขาก็เลยต้องเตรียมการให้ลุงโมรินั้นมีการไขคดีครั้งนี้เกิดขึ้นโดยพอลุงโมริหลับไปตรงนี้นะครับก็บอกกับรันไปเลยว่าเอาทิงเจอไอโอดีนที่บ้านมาด่วนเลยและเดี๋ยวพ่อจะใช้ไขคดีครั้งนี้เองตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเริ่มไขคดีโดยเฉลยก่อนว่าคนร้ายเนี่ยเขาก็อยู่1ใน3คนนี้และเขาก็จะมีวิธีการหลอกล่อให้คุณฮิดะเนี่ยครับเขาไปสัมผัสสิ่งที่มีการทาพิษเอาไว้แล้วซึ่งสิ่งนั้นมันเป็นการบังคับสัมผัสโดยที่ไม่สามารถเลี่ยงได้ราวกับมีเวทมนต์สะกดซึ่งตอนแรกสารวัตรก็คิดว่าหรือจะเป็นโทรศัพท์สรุปว่าโทรศัพท์ของคุณมินามิซาวะเนี่ยเขามีพิษจริงๆใช่ไหมเนี่ยโมริก็เลยบอกไปนะครับว่าไม่มีครับเพราะว่าตอนที่เข้ามาในออฟฟิศสังเกตว่าเขาเดินไปหยิบโทรศัพท์แบบไม่ลังเลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคุณผู้จัดการเขามีการสัมผัสพิษและพิษมันสัมผัสกับโทรศัพท์บ้างอะไรบ้างเขาก็จะไม่มั่นใจว่าพิษนั้นจะติดอยู่กับโทรศัพท์และจะเป็นอันตรายต่อตัวเขาด้วยไหมเพราะฉะนั้นตัดเรื่องโทรศัพท์ออกไปหรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นฝีมือคุณอีโนะหรือเปล่าที่มีการเซตสวิตช์อะไรไว้ที่คอมแล้วก็มีการส่งเสียงออกมาอาจจะให้ทางคุณฮิดะเนี่ยไปสัมผัสกับสวิตช์คอมตรงนั้นซึ่งตัวนี้ก็ไม่ใช่อีกครับผม แล้วพอโมริพูดตรงนี้ไปสักแป๊บหนึ่งนะครับผมโอ้โหอันนี้ฉากนี้โคตรเท่สิ่งนั้นก็ไม่ใช่เหมือนกันครับสารวัตรแต่อีกไม่นานมันก็จะดังแล้วเสียงของปีศาจที่เรียกคุณฮิดะให้ไปสัมผัสสิ่งนั้นอย่างช่วยไม่ได้นะครับคือก็มีเสียงวีดของกาต้มน้ำมาครับผมซึ่งเสียงวีดตัวเนี้ยพอมันดังขึ้นเขาก็เหมือนกับลนลานเนาะแล้วก็วิ่งออกไปข้างนอกเพื่อที่จะไปปิดกาต้มน้ำนั้นนั่นเองครับซึ่งการสาธิตตรงเนี้ยมันจะดูสมเหตุสมผลทันทีเมื่อบอกว่าคุณฮิดะที่เขาอยู่ในสำนักงานออฟฟิศแล้วก็อยู่ในห้องส่วนตัวของเขาด้วยเนี่ยพอได้ยินเสียงกามันร้องดังขึ้นมาในขณะที่เขาก็รู้สึกตัวว่าเขาอยู่ในออฟฟิศนี้คนเดียวใช่ไหมเขาก็เป็นคนเดียวที่ต้องวิ่งไปปิดไอ้เตาแก๊สตรงนี้ครับซึ่งไอ้ที่เป็นสวิตช์ลูกบิดเตาแก๊สตรงนั้นนะครับมันมีพิษทาอยู่แล้วมันก็ทาในจุดที่ว่านิ้วโป้งสัมผัสแล้วจำได้ไหมว่าที่ห้องของผู้จัดการเนี่ยมันมีพิษติดอยู่ตรงกลอนประตูแล้วก็ที่ล็อกประตูซึ่งนั่นก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าคุณผู้จัดการเนี่ยเขาวิ่งไปในลักษณะที่ไม่ได้สัมผัสพิษก่อนแล้วพอไปสัมผัสพิษที่เตาแก๊สตรงนั้นเสร็จแล้วเขาก็กลับเข้ามาที่ห้องของตัวเองแล้วก็ล็อกประตูจากด้านในไอ้พิษตรงนั้นที่ติดนิ้วโป้งแล้วเนี่ยมันก็เลยไปติดอยู่กับกลอนนะครับและเขาก็กลับมานับเงินและเขาก็จบชีวิตลงไปเพราะว่าใช้นิสัยส่วนตัวในการที่จะมาเลียนิ้วของเขานั่นเองเนาะแล้วอะไรนะสถานที่ที่ทาพิษเป็นส่วนเตาแก๊สตรงนั้นแล้วก็ไม่พบปฏิกิริยาพิษอย่างนั้นเหรอเพราะฉะนั้นแล้วคนร้ายจะเป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจากคุณฟูจิอิที่เข้าไปสัมผัสกับเตาแก๊สหลังจากที่มีการเกิดการฆาตกรรมนี้ไม่นานครับซึ่งหมายความว่าคุณฟูจิอิเนี่ยเขามีช่วงที่ว่าเข้าห้องน้ำเป็นลำดับแรกๆก่อนที่อย่างคุณมินามิซาวะจะไปห้องน้ำด้วยอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยครั้งแรกที่เขาเข้าไปเขาไม่ได้เข้าห้องน้ำแบบเปล่าๆนะครับเขาเข้าไปเพื่อที่จะเอาภาชนะเนี่ยไปทาสารฟอกขาวแล้วก็เอาสารฟอกขาวนั้นน่ะมาล้างพิษไอ้ตรงที่อยู่ตรงบริเวณลูกบิดนั้นพอดีครับซึ่งหมายความว่าไอ้ภาชนะที่เปียกกันทั้ง3คนเนี่ยมีคนที่เปียกน้ำแล้วก็มีคนที่เปียกสารฟอกขาวซึ่งชัดเจนแล้วว่าคนที่เปียกสารฟอกขาวเนี่ยก็คือเป็นของคุณฟูจินะโดยที่โมริสันนิษฐานไปถึงขั้นที่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยคุณฟูจิคงมีเวลามากพอที่จะมาเช็ดพรุ่งนี้เช้าด้วยซ้ำนะครับแต่ทีนี้ศพมันดันถูกพบเร็วกว่าที่คิดเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีทางเลือกที่จะต้องหาจังหวะในการที่จะเอาไอ้ผ้าเช็ดหน้าเนี่ยไปทาล้างพิษไว้ก่อนแล้วรันที่กลับมาพอดีเนาะพร้อมกับทิงเจอไอโอดีนนะครับผมรันก็สงสัยน่ารักนะครับผมมีใครเป็นแผลหรือเปล่าครับคุณพ่อเอาทิงเจอไอโอดีนมาแล้วซึ่งทิงเจอไอโอดีนนี้นะครับก็ลองเอาไปหยดที่ผ้าเช็ดหน้าของคุณฟูจินั่นแหละมันส่งผลชัดเจนด้วยการที่ว่าสาร จีโอโซเดียมซัลเฟตเนาะมันก็ไปทำให้ไอ้ส่วนของทิงเจอไอโอดีนที่ปกติหยดลงมาอย่างเงี้ยมันก็จะแปลงสีเป็นประมาณสีน้ำตาลใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันเหมือนถูกกลืนไปกับ จีโอโซเดียมซัลเฟตนี้เลยนะครับแล้วคราวนี้มันก็ชัดเจนว่าคุณใช้สารฟอกขาวที่อยู่ในห้องน้ำนั้นจริงๆเพื่อที่จะไปเช็ดไอ้ส่วนพิษตรงนั้นออกจากไอ้ที่ลูกบิดเตาแก๊สนะครับโดยตรงนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าเป็นฝีมือของคุณฟูจิแล้วตรงนี้ก็คงดิ้นไม่หลุดแล้วแหละว่าเขาเนี่ยใช้ภาชนะที่มีสารฟอกขาวอย่างนี้นะครับแล้วทีนี้พนักงาน2คนที่เหลือก็จะถามไงว่าเอ้ยเธอเป็นคนที่ฆ่าผู้จัดการจริงๆเหรอเนี่ยซึ่งคุณฟูจิก็คือแบบ จังหวะคือไม่รู้ร้อนรู้หนาวจริงๆนะเขาก็บอกไปนะครับว่าฉันฆ่าเพื่อล้างแค้นให้กับแฟนเก่าของฉันที่เขาเสียชีวิตไปง่ายดีไหมล่ะก็ยังพูดอย่างนี้นะครับคือไอการที่ล้างแค้นตรงนี้นะครับมันเป็นเพราะว่าแฟนเก่าของคุณฟูจิเนี่ยเขาเคยมากู้เงินกับบริษัทของฮิดะนะครับและคราวนี้เนี่ยวันหนึ่งเขาก็พบว่าแฟนเขาเนี่ยผูกคอตายไปโดยการที่มีใบแจ้งหนี้ของบริษัทฮิดะอยู่กับตัวนะครับซึ่งอย่างที่ฟูจิเขาเคยบอกนะครับว่าเนี่ยคนที่กู้แล้วก็ไม่มีปัญญาใช้นั่นแหละที่ผิดซึ่งอันเนี้ยควรจะยกความผิดให้กับแฟนเก่าของเธอหรือเปล่าแล้วทำไมเธอต้องไปฆ่าผู้จัดการด้วยในเมื่อแฟนเธอก็น่าจะผิดในมุมมองของเธอที่เคยพูดไม่ใช่เหรอแล้วทีนี้กลายเป็นว่าคุณฟูจิเขาบอกว่าถ้าแฟนฉันที่เขากู้เงินเนี่ยเขาเอาไปซื้อรถเขาเอาไปเล่นพนันฉันก็คงไม่โง่ไปล้างแค้นให้เขาหรอกเนาะแต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่แฟนของเขาคนนั้นเคยทำให้มันคือการที่กู้เงินเพื่อไปรักษาตัวฟูจิครับฟูจิเนี่ยเขาสูญเสียพ่อแม่ไปตั้งแต่เด็กเนาะเรียกว่าไม่มีใครเลยนะครับแล้วก็ตอนนั้นร่างกายอ่อนแอเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมพอเข้าโรงพยาบาลเสร็จเงินรักษาไม่มีนะครับแล้วแฟนของเขาตอนนั้นน่ะนับว่าเป็นที่พึ่งเพียงหนึ่งเดียวเนาะที่ต้องถึงขั้นกู้เงินมาช่วยแฟนอย่างคุณฟูจิเนี่ยให้รอดชีวิตแล้วพอร่างกายแข็งแรงปุ๊บออกจากโรงพยาบาลปั๊บเขาก็กะว่าจะไปหาแฟนของเขาแบบแสดงความดีใจกันนิดนึงเนาะที่ว่าเฮ้ยคุณฟูจิเนี่ยไม่ป่วยแล้วนะครับแล้วจังหวะมันก็ไปบรรจบที่บอกเมื่อกี้แหละครับว่าพอไปถึงที่อพาร์ตเมนต์ของแฟนเขาปุ๊บเนี่ยก็เรียบร้อยเลยครับผมแฟนเขาผูกคอตายไปแล้วพร้อมมีใบแจ้งหนี้อยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวฟูจิเขาก็เลยวางแผนว่าเขาจะเข้ามาทำงานที่บริษัทนี้เพื่อหาจังหวะล้างแค้นไอปีศาจหน้าเลือดคนนั้นนี่ก็เลยเป็นสาเหตุนะครับที่คุณฟูจิก็เลยลงมือสังหารคุณฮิดะด้วยการทำแผนแบบนี้นี่เองครับพร้อมมีคำถามทิ้งท้ายนิดนึงนะครับว่าทำไมคุณนักสืบโมริมีข้อสังเกตอะไรที่พอจะบอกฉันก่อนนิดนึงได้ไหมว่าทำไมคุณถึงรู้ว่าฉันหาจังหวะไปเช็ดพิษที่อยู่ในตรงเตาแก๊สนั้นซึ่งโมริเขาก็บอกนะครับวงเล็บว่าเป็นโคนันเนาะโคนันนะเขาสังเกตพฤติกรรมตั้งแต่เมื่อกี้ที่บอกนะครับว่าคุณฟูจิเนี่ยตอนแรกที่เขาเข้าไปห้องเพื่อชงชาเขามีการใช้มือซ้ายในการที่จะปิดเตาแก๊สซึ่งตรงนั้นนะครับใช้คำว่าไอเตาแก๊สมันไม่น่าจะมีพิษติดอยู่แล้วจากการที่ใช้สารฟอกขาวไปเช็ดแล้วก็ล้างพิษเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแต่เผื่อไว้ไงเอามือซ้ายซุกกระเป๋าตลอดเวลาคือเป็นช่วงเวลาที่โมริกับเมงุเระเขาก็ค่อนข้างหัวเสียเนาะกับการที่ว่าผู้ต้องสงสัยไปทำนู่นทำนี่ตามใจชอบเลยตรงนั้นแหละโคนันก็เลยสังเกตว่าฟูจิเขาเอามือซ้ายยัดไว้ในกระเป๋าเสื้อนอกตลอดเวลาเลยซึ่งที่จริงตัวเนี้ยมันยังไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะครับที่จะทำให้โคนันสังเกตได้แต่สิ่งที่มันกระตุ้นการสังเกตอันนี้ของโคนันก็คือการที่ฟูจิเขาใช้มือขวาบ่อยมากๆครับมือขวาที่ฟูจิใช้ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคือเขาเป็นคนติดบุหรี่พอติดบุหรี่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีจังหวะที่เอามือขวาหยิบบุหรี่มาเอามือขวามาจุดไฟแช็กแล้วก็สูบบุหรี่ไปพอบุหรี่หมดปุ๊บเอาอีกแล้วเอามือขวาหยิบบุหรี่มาแล้วก็เอาไฟแช็กหยิบบุหรี่มาอย่างเงี้ยนะครับตรงเนี้ยโคนันก็เลยชัวร์ว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะหลบเลี่ยงการใช้มือที่เพิ่งน่าจะสัมผัสไอ้ส่วนที่มีพิษตรงนี้ฟูจิอินะครับก็ผมใช้คำเดิมนะไม่รู้ร้อนรู้หนาวเช่นเคยนะครับก็ยังพูดว่าเนี่ยแฟนฉันน่ะเขาก็เคยบอกนะว่าฉันน่ะควรจะเลิกบุหรี่ได้แล้วแล้วไอ้พฤติกรรมการสูบบุหรี่จนเป็นที่เตะตาให้คุณนักสืบมาบอกว่าฉันเป็นคนร้ายได้แบบเนี้ยป่านเนี้ยแฟนฉันเขาคงจะหัวเราะเยาะอยู่ที่โลกหน้าแล้วแหละนะโดยตรงนี้คุณฟูจิก็จะถูกพาตัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วการทิ้งท้ายของ episode นี้นะก็จะเป็นซีนที่ว่าโมริเนี่ยไปนั่งเล่นไพ่นกกระจอกในเครื่องเล่นเกมซะมากกว่าครับผมเพราะว่า เหตุการณ์ที่คุณฮิดะเขาเสียชีวิตไปเนาะแน่นอนว่าพวกขาประจำทั้งหลายที่เล่นไพ่นกกระจอกด้วยกันอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ค่อยอยากจะมาเล่นแล้วนะครับคือแบบไม่ค่อยมีอารมณ์เท่าไหร่นะโดยที่โมริมาเล่นในส่วนของ game center ตรงนั้นเป็นไพ่นกกระจอกตามเกมใช่ไหมครับก็จะมีแบบคุณลุงคนนึงที่เขาก็เล่นไพ่นกกระจอกอยู่กับโมริเรื่อยๆอย่างนี้นะเขาก็มาถามโมริเนาะก็เล่นคนเดียวก็ได้เหมือนกันเนาะแล้วโคนันก็โผล่มาพอโคนันโผล่มาปุ๊บกะว่าจะเล่นแบบแทนโมริซะหน่อยนึงนะครับแล้วเสร็จปุ๊บมาอีกคนนึงครับผมรันก็ตะคอกใส่โมริกับโคนันเลยนะครับมาบอกตรงนี้เดี๋ยวหนูเล่นเองเนี่ยพ่อกับโคนันคุงเล่นไม่ได้เรื่องเลยนะครับพอเล่นปุ๊บจัวเทพเสร็จปั๊บชนะอีกนะครับคือแบบ game center ก็เอาคุณนางไม่ลงนะสำหรับรันโดยตรงนี้ก็ยืนยันนะครับว่ารันนี่คือเซียนไพ่นกกระจอกขั้นสุดยอดจริงๆสำหรับตอนนี้นะครับผมโดยคุณลุงที่เป็นเพื่อนของคุณโมริเนาะก็จะหันมาแล้วก็พูดเซ็งๆนะครับว่าเฮ้ยใครกันเนาะที่เป็นคนสอนไพ่นกกระจอกให้กับรันจังเขาเนี่ยนะนะครับโมริกับโคนันก็เดินหันหลังไปแล้วก็พูดพร้อมกันว่าไม่รู้ครับไม่รู้ครับเป็นอันจบ episode นี้กันไปนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับผมกับคดีฆาตกรรมที่ว่าด้วยเรื่องของมีเงินกู้นะครับใช้เงินไม่ได้แล้วก็ถึงขั้นจบชีวิตตัวเองไปเสร็จแล้วปุ๊บก็มีอีกคนนึงที่เป็นแฟนมาล้างแค้นให้กับคนที่เป็นเจ้าหนี้เนาะเรียกว่าเป็น loop ที่พอเข้าใจได้นะครับผมสำหรับเรื่องโคนันเนาะปมแค้นมันก็จะวนๆอยู่ประมาณนี้แหละแค่เฉลยมาว่าเป็นปมอะไรแล้วก็ใครเป็นคนทำอะไรพวกนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับทีนี้ผมก็รอความเห็นท่านผู้ชมนะครับว่าจะมีอะไรคอมเมนต์สนุกสนานเกี่ยวกับคดีนี้มาพูดคุยกันบ้างหรือเปล่าและเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในแฟ้มคดีหน้าของเรื่องโคนันสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ